ไปโอ้ยอยู่มีอุ้มน้อง
ร้องทำไม
อุ้มน้องได้ไหมลูกมาถึงแล้ว พี่แกนอุ้มน้องมาลูกโอ้น้องจะหาพ่อ มา
น้องกอดน้องนั่นน่ะไม่ได้ร้องไห้นั่นน่ะ อุ้ยทำหน้าตื่นอีกแล้ว เอ๊ะดูเอ๊ะ
อืม
เอ๊ะอยากให้อุ้ม
ใช่ เขาทักทาย อยากเล่นกับหมู่ สวัสดีครับ FC เป็นกลับช่องเอก ตอนนี้จะไปศาลากลางน้ำนะครับเจดีย์กลางน้ำนะครับ โอ้สิย่างไปหอดเจดีย์กลางน้ำป่ะ ดูครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ หมายว่าร้านสะพายกระเป๋าขึ้นเป็นตาลำบากกว่าหมู่เลย วันนี้มาพักผ่อนที่ ระยองครับ ขึ้นบันไดครับขึ้นบันได ขึ้นบันไดไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องกอดพี่เรนหรอกมากอดลุงดีกว่า อยู่มิ นี่มากอดลุงมาไม่ต้องกอดพี่เรน ติดต่อล่องเรือชมป่าชายเลนรอบเกาะเจดีย์กลางน้ำ ใช้เวลา โอ้ โอ้มันกระสูงอีหลีเลยเนาะครับ ถือว่าออกกำลังกายครับลุงย่างขึ้นบันไดครับถือว่าออกกำลังกาย ครับบรรยากาศรอบๆครับ
ถ่ายรูปก่อนนะ
โอ้
ถ่ายให้หน่อย เราจะถ่ายให้เรา
เดี๋ยวผมถ่ายให้ก็ได้ครับ หยุดก่อนหยุดถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวผมถ่ายให้เลยครับ